โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Ryoma นะฮะ เอ้ยจิ้มโดนด้วย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง เฮ้ยอ่ะ เออ โอเคครับอยู่ผมอีกครั้งแล้วนะผม Evil TV นะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับการเล่น อาร์ วี กับผมนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Ryoma นะฮะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
แล้วก็ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตาที่ผมกดเลนกับ มูลาดนะครับแล้วก็ หลายๆท่านคงจะรู้แล้วนะครับว่ามูลาดเนี่ยมันชนะ Ryoma แน่ๆเพราะงั้นแล้วแล้วก็ เราจะสู้มูลาดไม่ไหวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถทำยังไงกับมูลาดนะครับตัวละครที่สามารถชนะเลนเรานั่นเอง เอาว่ะ เอ้ย เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเอาจริงๆผมจะบอกว่าฮาร์ดไปแล้วนะครับ
雪の地、
ก็ต้องรอเดือนตุลานะผมฮาร์ดเขาถึงจะกลับมาเล่นกับผมได้
そして黒い血は
โอเคครับขั้นแรกนะครับผมเอาเวลสองให้ได้ก่อน
思い出だ。
แล้วขั้นที่สองก็ ไม่ได้ไปสู้กับมันก็ได้นะแต่แต่เราจะต่อเลือกเขาก่อนก็ได้นะเพราะว่าในเขาก็ต้องพูดมาแต่ อืม เหมือนจะเอานะฮะเอ้ยเออ เออโอเคเสียฟิกคุ้มแล้วแค่นี้เมย์เหมือนจะอยู่นะเมย์น่าจะไปแล้ว โอเค โลเขาน่าจะวาร์ปแล้วนะโอเคเราได้ฟิกของโลมอ่าวิธีแก้ทางมูลาดนะผมขั้นแรกเลยนะฮะ ไม่สู้ฮะ ไม่ว่าเขาจะใช้เทคนิคอะไรกับเรามาก็พยายามเบี่ยงไปนะเบี่ยงไปเราจะไม่สู้เขาเราจะเอาเงินก่อน ก็เป็นวิธีของคนขี้ขลาดนะครับแต่เราสู้ด้วยกำลังไม่ได้เราก็ต้องใช้สมอง
開いて戻る流れか、人の世は。
รอก่อนรอก่อน อือหือเลนบนโอ้โหเลนบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีตัว ตัวหนึ่งใกล้ตายไม่เป็นไรครับเคลียร์คลิปก่อนก็ได้ โอเคแค่นี้นะครับผมเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะอ่าเลนนี้เราก็
己を許せ。
แค่นั้นแหละเติมไปเลย มูราคนนี้ดูเป็นแบบว่าเป็นคนใจดีเนาะอืม ไม่ค่อยลุกลานเราเลย โอเค เคลียร์คลิปไปอ่ามามูราดมามูราดมา
月の光、
แต่เราจะทิ้งกลางไม่ได้นะ
そして黒い血は。
อ่ามูราดไปมูราดไป ก็ปล่อยก็ได้นะเพราะว่ายังไงเราก็เราเติมไฟไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ เฮ้ยเป็นไปตามกลอุบายเป็นไงทุกคน
An ally has been
แต่เพียงแต่ว่าอดทน อดทนนิดนึงอดทนนิดนึง
ฝากดู buff ฟ้าป้อมเลน
มันอาจจะแย่หน่อยแต่
ถูกโจมตี
ไหวแน่นอน เทคนิคนี้ ร่ำเรียนมาในรอบหลายทศวรรษมาทุยไม่เป็นไรนะครับเราไหวอยู่นะครับนี่ว่าฟ้าเขาก็คงไม่ได้ด้วย มูลาดมาแน่ๆเฮ้ยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นไหมเราสู้เขาไม่ได้นะเราสู้เขาไม่ได้เลย ก็ทำได้เพียงแต่ แค่นี้แหละฮะ เพราะว่าอะไรนะมันก็แก้ทางได้นะเรียวมันมันแก้ได้เพียงแต่ว่าต้องจิ้มให้ทันแค่นั้นเอง แต่ก็อย่างว่าครับตัวเขาไวมาก เราทำอะไรไม่ได้ อืม ได้เยอะเนี่ย เอ้ยจิ้มโดนด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ไอ้เชี่ยนี่ว่ามันต้องจิ้มให้โดนนะเออถ้าถ้าจิ้มถ้าจิ้มโดนก็ถือว่าถือว่าแก้ทางได้ อุ้ย ตัว ตัวหายตัวอยู่นี่ อืมกะจะลาซะหน่อย โอเคครับที่เหลือเราก็ ทำทรงซ้อนๆไป อืมผมว่าผมน่าจะไม่ไหวว่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โหผม ไม่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะบวกกันนะ โอเคครับงั้นก็นั่นนะครับ ตามสภาพ เราก็ได้มาแล้ว นั่นแหละตามสภาพเลยเราก็สบายแล้วทีนั้น
ระวังพุ่มไม้ระวังป่าด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้า อืมเป็นไง เฮ้ยอ่ะ เออโอ้โห ค่อนข้างที่จะตัวแพ้ทางอยู่นะเร็วมากอืม เทคนิคง่ายๆอย่าไปบวกครับอย่าไปบวก <laughs> เน้นแบบเล่นแบบอ่า แบบไอ้นี่ไปก่อน มันช่วยได้นะครับมันช่วยได้จริงๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ป่วนๆเขาไปครับป่วนๆเขาไปแต่ลิงออดาร์กไหวนะ อุ้ย อุ้ย ลิงไหวอยู่แล้วเพื่อน ไม่เป็นไรเราช่วยหน่อยก็ได้
ゆっくり眠るがいい。
ผมว่าแบทแมนเขาแค้นผมแล้วมั้งนี่ ต้องผมไปขนาดนั้น ช่วยเหลือทีมก็เล่นง่ายแล้วนะอืม อ่าที่เหลือแล้วก็ไม่บวกต่อฮะเดินหนี
濡れる刃。
เดินหนีเรื่อยๆเดินหนีเรื่อยๆเราไม่บวกอยู่แล้วเนาะเราจะ
ถอย
ทำตัวไปสู้เขา เพราะว่าเราเป็นตัวละครที่ต้องใช้สมอง
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอเคเขาเห็นเราแล้วนะ
俺と奴とは相入れん。
โอ้โหกดพานิชเลยเหรอ
不倶戴天の敵だ。
เราไม่รัดเราไม่รัดหรอกเพื่อน อืมเราคำนวณ damage ไปแล้ว โอเคครับเคลียร์ creep ต่ออุ้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะห้าวขนาดนี้แต่แต่ช่างมันเถอะช่างมันเถอะไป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 
行く者は核のごとし。
อุ้ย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 เยอะนั้นเนี่ย
己を許せ、思
อ่ะนี่ไงพวกนี่ไงก็ดึงได้อยู่นะดึงเขามาสองตัวเลย ดึงเขามาสองคนก็ถือว่าดีมากๆนะผมอะ นี่เดี๋ยวผมก็กดเลนไปผมก็น่าจะได้ป้อมด้วยมั้งเพราะว่าผมมี
雪の
น้ำแข็งนะครับ อ่ะนี่ไง โอ้โห
Team has destroyed a tower.
ฝั่งตรงข้ามนะชักจะเบลอๆเห็นหน้าใครเป็นเธอหมดเลย ถุย นี่ครับ ก็แค่นี้ครับการกดเลนง่ายๆไม่จำเป็นต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเป็นจะเป็นต้องเล่นเล่นอ้ายไม่จำเป็นต้องเล่นเซตผีเสื้อก็ได้เออ เล่นเซต damage ก็ไหวนะครับ ผมเชื่อว่า Ryoma แข็งแกร่งหลายหลายท่านก็คงจะคิดแบบผมนะครับอือฮึ เดี๋ยวครับเวทเขาต่อ ก็อันนี้ก็จะระเบียดลำบากนะมั้ง แต่ก็อันนี้ลำบากจริงๆด้วย
俺と奴とは相入れん。
ต้องมีคนมาซะหน่อยแล้วเนี่ย
不倶戴天の敵だ。
แต่คือของมันก็นำแล้วเนาะมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ได้ด้วยวะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เออ ง่ายเนาะ อะไรจะง่ายก็คือง่ายสุดยอดเลยฮะ เย้ครับที่เหลือเราก็ทำเลนนะครับแยกทำเลน รอเพื่อนเอาดงเอาดาร์ก ถ้าเผื่อมีเออมีคนอยู่แถวนี้
An ally has been defeated. Onslaught. ขอโทษด้วย
อืม
Double kill.
ไม่เป็นไรก็เราก็แค่ขู่เข้าไปนะ
朝露や
จริงๆก็ไม่ได้คิดกะจะเอาอยู่แล้ว
触れる矢
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Your team has destroyed a tower.
อะไร อะ อืมอืมอืมโอเคครับที่เหลือก็ฟาร์มต่ออุ้ยแต่เพื่อนรู้สึกน่าจะไม่ไหว
雪の
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวค่อยไปช่วยนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนๆเราก็มาบนแล้วอ่ะ เราอยากได้ wave นะครับเพราะว่าจะได้ดันเร็วๆเกมมันก็นำแล้วนะเราจะ แยกเอาดงเอา dark ก็ ไม่เป็นไร เฮ้ยจ้ะ อุ้ยเขาได้ว่ะลุมเลยลุมเลยไหวปะเนี่ย ตายปะ อุ้ยอุ้ยเยอะนะเนี่ย หืมถือว่าผมดึงมาเยอะอยู่นะเนี่ย ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ จริงๆแล้วสอง buff ได้เลยนะ
とは相
โจมตี Dark Slayer
แต่ผมไม่รู้ว่าแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาสอง buff เปล่า แต่ก็ไม่น่าจะได้นะการการเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะได้การการได้ บนก็เข้าหนึ่ง
Holy Dragon has been defeated.
ก็ต้องมีคนโอ้ เปิดเปิดช่องโหว่อ่าแบทแมน <laughs> นายนายไม่มีของอ่ะเพื่อนนายเบามากเลย นายสู้เราไม่ไหวนะ เนี่ยเห็นไหมแบทแมนสู้เราไม่ได้เลยนะของเขาไม่ค่อยมี นี่ที่เหลือเราก็ได้ละ
Your team has destroyed a tower.
แข็ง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 โอ้โหแข็งไม่ทัน
An enemy has been defeated.
แต่ได้อะ โอ้ได้มาเยอะโอ้ได้มาเยอะเลย
An enemy has been defeated.
ตอนแรกอะคือผมจะถอยแล้วเว้ยแต่คือผมถอยไม่ได้ไง วีแบทแมนเอาของอะไรอะเจอแบทแมนโลฟเอ้ยเจอแบทแมนโยน โอ้แต่ได้อยู่นะครับผมได้อยู่นะตาเนี้ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่น Ryoma ตานี้ อุ้ยอุ้ย ชนะนะครับที่เหลือก็เป็นไปตามที่เราคิดไว้ โอเคฮะชนะครับผมขายของทิ้งให้หมดอุ้ยไม่ทันละ โอเคครับผมก็ชนะนะผมกับการเล่น Ryoma แล้วเจอศัตรูที่สามารถอ่า แก้ทางเราได้ตัวละครที่เราแพ้ทางนะครับผมเราจะสามารถสู้เขาได้ยังไงก็คลิปนี้เลยครับ ผมก็อาจจะสอนแบบติดๆขัดหน่อยนะจริงๆไม่รู้ว่าสอนนะจริงๆว่าเรียกว่าเล่นให้ดูดีกว่า ไม่ได้สอนอะไรเลย ง่ายๆนะผมถ้าเจอตัวที่เราสู้ไม่ไหวนะครับเน้นเคลียร์คลิปให้ให้ได้ก่อนแล้วก็เล่นจิตวิทยากับเขานะครับผม ผมก็เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งมากครับก็แค่ผู้เล่นธรรมดาทั่วไป ที่เล่นบ่อยๆ ก็ถ้าพวกคุณเล่นบ่อยๆพวกคุณก็อาจจะเก่งขึ้นได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะคงติดตามกันต่อไปและทุกการกดหัวใจนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผม แล้วเจอกันนะผมบ๊ายบาย